ชุมชนพุทธา สัมมาด้วยเรื่อยปลายฟ้า พอท่านนำพา จรณาวิชา น้อมวันทารู้ตื่นเบิกบาน สร้างสรรค์สามัคคี น้องพี่น้ำใจเจือจาน ขยันการงาน เสริมสร้างวิญญาณ มอบใจรับใช้มวลชน กินอยู่สังวรพระครูสอนรักการพึ่งตน ลดละกละ
ข่าวจากดอยรายปลายฟ้า ช่วยกันถอนหอมถอนกระเทียม การทำงานคือการปฏิบัติธรรม ตามหลักมรรคมีองค์แปด เมื่อวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราได้จัดงานรำลึกบรรพชน และงานตลาดอาริยะ อันเป็นการปฏิบัติธรรมตามองค์มรรคที่หนึ่งและที่สอง คือการได้ฟังธรรมจากสมณะถึงสามเวลา เช้า ก่อนฉัน และภาคค่ำ อันทำให้เกิดสัมมาทิฏฐิ เป็นการทำความเห็นให้ถูกตรง และได้ดำริออกจากกุศลกรรมทั้งหลาย เสร็จสิ้นจากงานรำลึกบรรพชน ในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม พวกเราก็มาช่วยกันถอนหอมขาวหัวใหญ่ และถอนกระเทียม เป็นการปฏิบัติตามมรรคที่ สี่ ห้า หก และ เจ็ด ไปตามลำดับ อันได้แก่สัมมากัมมันตะ การทำงานชอบ สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพชอบ สัมมาวายามะ มีความเพียรพยายามชอบ สัมมาสติ มีสติรู้ตัวในการทำงานทุกขณะ และสุดท้าย ได้มีสมาธิในการถอนหอม ถอนกระเทียม จนงานสำเร็จเรียบร้อยด้วยดี สรุปคือ หลังเสร็จงานรำลึกบรรพชน พวกเราก็ได้ช่วยกันถอนหอม ถอนกระเทียมกัน ทั้งเด็กนักเรียนพุทธธรรม และผู้ใหญ่ในชุมชนมาช่วยกัน ได้หอมประมาณ ห้าร้อย กิโลกรัม ได้กระเทียมประมาณ สองร้อย กิโลกรัม เสร็จจากการถอนหอมกระเทียมแล้ว ก็ได้ทำการไถทำแปลงใหม่ เพื่อเตรียมการปลูกแตงโมกันต่อไป นี้เป็นการปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวันกันอย่างแท้จริง ตามหลักทฤษฎีมักมีองค์แปดของพระศาสดา เจริญธรรม สำนึกดีค่ะ
รู้ค่าคุณของแผ่นดิน สิ้นเด่นเป็นงาน ชาญวิชาท้องถิ่น เราอยู่ทำกิน ทำนาเกษตรผสม ดอยรายปลายฟ้า นาสวนที่แสนรื่นรม สร้างบุญนิยม ผลิตผลอุดมคุณค่า แผ่นดิน